อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนคะ วันนี้ก็วันที่ 6 พฤษภานะคะ พุทธศักราช 2565 เนาะ เมื่อวานเราทำการ ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาเก็บเนาะ เมื่อวานเราใช้ถุงใหญ่ไปแล้วเขาจะโน้มไงคะ กลัว เกสรตัวเมียหัก วันนี้เห็นไหมคะ เกสร ตัวเมีย เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเก็บเกสรตัวเมียนะคะเพื่อนๆคะ ก็คือวันนี้เราจะพาเก็บแล้วก็ใส่วัสดุอะไร แล้วก็เราจะบอกว่าควรเก็บใน ตู้เย็นตรงช่องไหนเนาะ แต่ว่าเมื่อวานเราแจ้งไว้แล้วแหละนะคะ ก่อนที่จะไปชมการเก็บนะคะเพื่อนๆ ฝากรบกวนกด ไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนั่นเองจ้า โอเค เรามาทำการเก็บกันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะเอียงกัน ก็ที่เราหุ้มไว้อะค่ะ เพราะว่าฝนมันตกเนาะเมื่อคืนก็ฝนตก ทีนี้ดูสิ เกสรร่วงมาเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ ทุกคนค่ะเด็ดมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะเราจะเอาเกสร ตัวเมียออกมาแล้วก็มาเขย่าใส่ใน ภาชนะนะคะ เป็นสำหรับ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ให้แสงเข้านะไม่ให้แสงโดนนะเพราะว่าเขาจะละเอียดหล่อนนิดนึงอะค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก็เขย่า อาจจะไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ได้นะเพื่อนๆเนาะ เขย่านะคะ ส่วนตรงนี้คือฝนมันมาไง เอาวางไว้นี่ก่อนแล้วค่อยเอาพู่กันเกลี่ยๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาพู่กันมาเกลี่ยใส่ในกระป๋อง อีกทีนึงเนาะ ก็ถือว่าได้พอสมควรนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เคาะแล้วก็เก็บได้แล้วก็ได้พอสมควรนะคะสำหรับผสมโคโลเคเชียดอกต่อไปเนาะเราลองดูนะคะว่าดอกไหนจะบานก่อนนะคะ แล้วก็เราก็ปิดปากขวด อันนี้เราใช้ขวดยาเก่าๆนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็แปะชื่อไว้นะเพื่อนๆ Black Coral 6 พฤษภาคมนะคะ 22 เนาะ แล้วก็ไปใส่ตู้เย็น ในช่องผัก ข้างล่างนะคะเพื่อนๆ ช่องข้างล่างเนาะ เนี่ยแหละค่ะวิธีการเก็บเกสรแล้วก็ใช้นะคะ เขาบอกว่ามีอายุ 1 เดือนเนาะ บางคนก็บอก 3 เดือน บางคนเขาไปใส่ในช่องฟิตเลยนะคะ เห็น ในบนเพจเนาะในเพจบางคนเขาแนะนำเนี่ยค่ะ ก็เป็นวิธีคร่าวๆนะคะ ในการเก็บเกสรเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ